สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ได้กับข้าวเมนูง่ายๆอีกเช่นเคยเนาะ ตามสไตล์เหมยก็คือนี่ น้ำพริกเหมยลี่เองค่ะทุกคนผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ ผักวันนี้ ผู้ใดสนใจก็มีนะคะพี่น้องจำนวนจำกัด
เห็ดเผาะเห็ดเผาะ
ก็นี่ไงเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ
เผาะหนัง
เห็ดเผาะ
แต่พื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกัน
แถวภาคอีสานเรียกเห็ดเผาะ
ขาอ่อนก็มีนะคะ แล้วก็อังแก๊บบ๊อบวันนี้เราจะมากินอังแก๊บบ๊อบนะคะ
เห็ดเผาะ
นี่ นี่ค่ะกบยัดไส้ ข้างในก็จะเป็นเนื้อกบนะคะ สับคลุกเคล้าเครื่องแกงสมุนไพรเนาะ มีกะทิด้วยค่ะหอมๆเลยค่ะพี่น้อง อือหือ
ส่วนอะไรแกงไทย
ภาคอีสานก็มักจะเรียกว่ากบอวบอ่ะ แต่สุรินทร์ก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของเขานะคะ หอมเครื่องแกงมากทุกคน อือหือ รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน หอมใบกะเพราอ่ะ อืม เป็นเมนูที่กินได้ทุกวันไม่มีเบื่อด้วยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ บางชิ้นก็จะได้แบบตัวใหญ่มาก มา กินน้ำพริกกับเห็ดเผาะ ใช้มือด้วยพี่น้องอย่าดราม่ากันด้วยจ้ะกินข้าวใช้มือนี่ แซ่บสุดๆ
บางทีเรากินข้าวก็ ไม่กระปุก
หืม
มันชอบกิน
มีบริการส่งห้องเย็นนะคะทุกคน
กินน้ำพริก
เห็ดเผาะ
อร่อยกินได้เยอะ
อืม
ค่ะ
บางอันก็มี
แต่เป็นคนกินง่าย
อ่อนบ้างแก่บ้างเป็นเรื่องปกติเด้อทุกคน
แต่นานๆก็
อืม
ไม่ทางไม่อยู่กิน
เราแบบหนึ่งเดือนแค่อย่างละครั้งสองครั้ง
ที่เหมยกินในนี้นี่คือแบบ มีบริการส่งหมดเลยเด้อจ้ะ ผักกูด เก็บจากหลังหอ ผักทุกอย่างนี่คือไม่ได้ซื้อเลยนะริมรั้วหมดเลยพี่น้อง เห็ดเผาะก็ของเจ้าของด้วยจ้ะ ดูสิอ่อนมาก ถ้าไม่แกงก็คือกินกับน้ำพริกแซ่บ อือหือ ยอดมะรุม หน้าหอด้วยจ้ะ ยุงเยอะมากทุกคน อ่ะเดี๋ยวดันเข้าไป จะบอกว่า เป็นเมนูง่ายๆแต่ว่ากินได้ทุกวันเนาะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อด้วยจ้ะ มือนี้กินได้ทุกวันจริง อังแกบบ๊อบ คาเมลเซเรนกีฮาวทา อังแกบบ๊อบด้วยจ้ะอังแกบก็คือกบ บ๊อบก็คือการ เหมือนเอาเครื่องเข้าไปข้างในอะค่ะมันการยัดนะคะ หอม ผักกูดลวก รอบก่อนก่อนกินดิบนะคะ มี เอฟ ซี เป็นห่วงเนาะบอกว่าอย่ากินสดหลายเด้อจ้ะ มันเป็นอันตรายต่อไตเราเนาะ อันนี้คือเรื่องจริงค่ะพี่น้อง กินสดนี่คือ กินได้ค่ะแต่ถ้ากินในปริมาณเยอะก็เป็นโทษต่อร่างกายเหมือนกัน ลวกดีกว่าเนาะพี่น้อง ค่ะอันนี้คือเพื่อความสบายใจเนาะทุกคนสั่งไปพร้อมกับกบเลยเนาะส่งผ่านห้องเย็นเลยค่ะ ไม่เสียเนาะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง บางคนว่าทำคลิปไม่ลงทุนเลยเนาะ ก็เราชอบกินแบบนี้เนาะ ใครจะว่ายังไงก็ช่างเขาเนาะพี่น้อง พอกินหรูก็โดนว่า ช่วงทำคลิปใหม่ๆเนาะกินแซลมอนด้วยจ้ะพี่น้อง กินแซลมอนก็โดน โดนว่ากินของแพง คนจนไม่มีปัญญาซื้อพะนะ ทั้งๆที่หนูก็ไม่ได้กินทุกวันเนาะ พอกินน้ำพริกก็หาว่า ไม่ลงทุน หลากหลายความคิดเนาะพี่น้องคนเฮา เห็ดเผาะรอบนี้มาจำนวนจำกัดนะคะ ล้างต้มมาแล้ว ต้มมาแล้วค่ะพี่น้องล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปถึงก็คือลวกแล้วก็พร้อมทานได้เลยค่ะหรือว่าเอาไปใส่แกงได้เลยพี่น้อง อืม คัดมาแล้วด้วยจ้ะ ถามว่ามันอ่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่ด้วยจ้ะพี่น้อง คละเคล้ากันไปเนาะ แต่ว่ากินได้ ไม่ได้แก่เหนียวขนาดนั้นด้วยจ้ะ แซ่บ วันนี้ standby ข้าวเยอะมาก เพราะว่าจะไปกินในไลฟ์ต่อด้วยจ้ะพี่น้อง กินในคลิปอาจจะไม่หมดนะคะ ไปกินต่อในไลฟ์เนาะ เรื่อยๆด้วยค่ะพี่น้อง หมด ใกล้จะหมดฤดูเห็ดเผาะแล้วพี่น้อง เคี้ยวได้มันหนึบๆอันดำๆเนี่ยก็แซ่บด้วยจ้ะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ แซ่บ มันหกเงี้ยๆก็จ้ะ บนเตียบหอกเนาะ อ๋อข้าวอาหาร เตรียม standby แถมข้าว มีแต่อันข้างในสีดำนะคะแต่ว่า ก็ยังมีความกรึบๆ มีตัวกบด้วย ก็ยังมีกระดูกให้เคี้ยวอยู่ค่ะพี่น้อง มันอร่อยอ่ะ กินได้ทุกวันด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะออกจากคลิปนี้แล้วก็ไปไลฟ์สดแล้วด้วยพี่น้อง กินต่อในไลฟ์ หมดแน่นอน อ่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจสินค้าตัวไหนก็มีจำหน่ายหมดด้วยจ้ะพี่น้อง ทักแชทมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินตอบอยู่เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวจบคลิปนะคะ แล้วก็จะไปกินต่อในไลฟ์ด้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย